แซ่บอีสานมาแล้วแซ่บทุกข่าวเล่าตามที่เราเห็นที่นี่ทุกวัน
สวัสดีแมวบองโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียเลยนะคะ ก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซบอีสานมาแล้วนะคะ รวมทั้งรับชมและให้กำลังใจช่องเครือข่ายของเราด้วยดีเสมอมาค่ะ กราบสวัสดีไปยังท่านผู้ชมที่อยู่ในต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้แซบนำเรื่องราวของทนายสมเกียรติมา ให้รับชมข้อกฎหมายค่ะ เกี่ยวกับพระพุทธชินราชนะคะ ที่บ้านลุงพล ยังไงก็ไปติดตามรับชมรับฟังด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมมีความสุขครับที่จะได้เปิดเผยความจริงอะไรหลายๆอย่างให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย นะครับอย่างที่คำกรอนที่ผมเขียนว่าไม่นานแสงทองส่องอำไพจะสาดส่องลงมา บนพื้นดินของประเทศไทย ใบเสร็จต่างๆครับขออนุญาตปิดตรงนี้นิดนึงนะครับใบเสร็จมีหมดแล้วครับ นะครับใบเสร็จทุกใบมีหมดแล้วครับ มีหมดแล้วครับขออนุญาตนะครับมีหมดแล้ว นะฮะ พยานบุคคลพร้อมแล้ว พรุ่งนี้ถ้ารอฟังข่าวดี นะครับพรุ่งนี้รอฟังข่าวดี ผมเชื่อว่าคนจังหวัดพิษณุโลกเขารัก เขาหวงแหน นะลำพังแค่มีรูป เข้าไปถ่ายกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ <coughs> แล้วอ้างตนเป็นหลานเนี่ย นะครับผมว่ามันตื้นเกินไป มันง่ายเกินไป คนมีปัญญาเขาไม่หลงเชื่อคุณง่ายๆหรอก นะ คุณให้เวลาผม7 วันใช่ไหมให้ทีมงานของผมลูกความผม7 วัน ไม่งั้นคุณจะดันให้ถึงที่สุดใช่ไหม ผมให้เวลาคุณ24 ชั่วโมง ผมให้เวลาคุณ24 ชั่วโมงติดต่อกลับมา ไม่งั้น คุณก็ไปรอรับเอาอะไรที่ผิดกฎหมายก็ไปรอรับเอาผมเตือนทุกคนแล้วว่าอย่าทำผิดกฎหมาย นะครับอย่าทำผิดกฎหมาย วันนี้ใครใช้คุณมาใครวานคุณมา ไปคิดเอา นะครับสงสารครอบครัวตัวเองก็แล้วกันสงสารตัวเองให้เยอะๆนะฮะ วันนี้คุณรู้ไหมคุณเล่นกับใครคุณไปพูดได้ยังไงว่าคนชื่อนกไม่มีตัวตน คุณรู้จักพี่นกของผมน้อยเกินไป นะครับ นะฮะแล้วคุณอ้างว่า นายชัยพลหรือลุงพลเนี่ยให้ลูกน้องไปสั่งหล่อเหรอ นะ คุณไปรอคุยที่ศาล นะครับเตรียมทนายไว้หลายๆคนถ้าคิดว่าจะสู้นะ คนอย่างผมเนี่ยนะถ้าไม่แน่จริงนี่นะ ไม่มาออกรายการหรอก นะครับคดี 30-40 ล้านผมก็ฟ้องมาแล้ว ยาบ้า นะครับสู้คดีมาหมดแล้ว นะครับทนายท่านที่มานั้นผมไม่ได้ว่าอะไรนะเพียงแต่ว่าขอให้ท่านศึกษาข้อเท็จจริงก่อนจากเขา อย่าเพิ่งรับ งานนะ ครับพี่นะฝากพี่ด้วยอย่าเพิ่งรับงานนะศึกษาข้อเท็จจริงดีๆก่อน ด้วยความเคารพรักและนับถือนะครับ วันนี้รู้สึกหายใจ โล่ง รู้สึกว่าความหวัง แสงทองแห่งความจริงจะได้เปิดเผยในไม่นานนี้ผมรู้สึกโล่ง นะครับมีพี่ๆน้องๆที่ต่างประเทศโทรศัพท์มามีการแสดงความห่วงใย ลุงพลป้าแตน นะครับ นะฮะ มีความห่วงใยมีความห่วงใยในตัวผมว่าทนายเหนื่อยหรือไม่ นะครับมีคน ให้กำลังใจเยอะ นะฮะมีคนให้กำลังใจเยอะ วันนี้เอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเพจ นะครับเรื่องของการแจ้งความเท็จ นะครับผมพร้อมครับ นะครับผมพร้อมที่จะทำงาน คุณต้องรับผิดชอบ กับสิ่งที่คุณได้พูดไป ใครก็ตามที่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องขององค์พระพุทธชินราช จะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดออกไป ใครก็ตามที่ให้การสนับสนุน นะครับ ร่วมมือส่งเสริม นะครับกับเรื่องพระพุทธชินราช ที่บ้านกกอกคุณก็ต้องรับผิดชอบไป นะฮะ ผมไม่โกรธคุณนะ วันนี้ผมรู้สึกผมอิ่มเอมผมมีความรู้สึกว่าผมมีความสุข ที่ได้รับโทรศัพท์จากผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่โทรเข้ามาหาผม แล้วก็บอกว่าทนายเดินหน้าไปเลย ทนายไม่ใช่ทนายกระจอกแต่ทนายเป็นทนายที่ ตัวเล็กๆเหมือนมดตะนอย นะครับเหมือนมดคันไฟ นะครับเวลามันกัดแล้วมันก็เจ็บเหมือนกัน นะฮะ นะครับผมไม่ได้พูดถึงใครนะ ผมไม่ได้พูดถึงใครนะครับ ผมกำลังบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปพิสูจน์ความจริงคุณก็ต้องมาแก้ข้อกล่าวหา นะฮะ ดูซิว่าใครจะเป็นจอมลวงโลก ดูซิว่ามีใครที่จะเป็นคนที่โกหกพี่น้องประชาชน ใคร มุสา นะครับใครกันแน่ที่ทำให้ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุต้องมัวหมอง โดยความเป็นจริงผมจะไม่โกรธเลยครับ เพราะทุกวันนี้ลุงพลเองก็โดนกระหน่ำจนกระทั่งไม่รู้จะมี พื้นที่ได้ยืนอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า แต่ในเมื่อวันนี้คุณมาแตะวัดใหญ่นะครับหลวงพ่อใหญ่ นะครับ มาแตะถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ แอบอ้างหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวตรวจสอบดู แล้วคุณก็รอดูว่า ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเขาจะมีการดำเนินการอย่างไร ทางคณะกรรมการของวัดเป็นผู้ทรงเกียรติทรงคุณวุฒิ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัด เขาไม่ปล่อยให้คุณไปย่ำยีหรอกครับ นะฮะเขาไม่ปล่อยให้คุณไปย่ำยีศักดิ์ศรีเกียรติภูมิ นะครับศิลยวัฒน์ นะความงดงามของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุอย่างแน่นอน นะฮะ ผมได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน นะครับท่านบอกว่าทนาย สมเกียรติ ช่วยดำเนินการชำระ ความมัวหมองตรงนี้ไปด้วยเลยนะในตัว นะครับ ผมก็ยินดีครับถึงแม้วัดไม่ได้ไหว้วานอะไรผม คือผมไม่ได้บอกว่าวัดไหว้วานผมนะ ผมหมายถึงว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาบอก มาขอบอกว่าไหนๆก็ไหนๆทนายก็ดำเนินการไปเลย อันนั้นเป็นหน้าที่โดยธรรมอยู่แล้วครับเป็นหน้าที่โดยหน้าที่อาชีพ นะครับเมื่อผู้เสียหายเขาประสงค์ที่จะรักษาสิทธิ์รักษาชื่อเสียงของเขา นะฮะ เพราะนั้น คุณก็ เขาเรียกอะไรฮะคุณก็ไปรอ อันนี้ครบ7วันหรือยังก็ไม่รู้นะครับตั้งแต่ออกอากาศนัดแรกครบหรือยังฮะ ครบหรือยังก็ไม่รู้นะครับเลียนแบบใครก็ไม่รู้7วันเนี่ย นะครับ ผมเองให้เวลาคุณ24ชั่วโมงก็แล้วกัน ไม่มากไม่มาย24ชั่วโมงพอดีพอดี นะฮะ คุณอาจจะต้องเดินทางมาจังหวัดมุกดาหาร มาหลายๆรอบหน่อย นะครับแล้วถ้าคิดจะสู้นะ สู้ให้หลุด เพราะถ้าสู้ไม่หลุดติด นะครับถ้าสู้ไม่หลุดติดจริงๆครับ แต่ถ้าคิดจะสารภาพชี้แจงต่อสังคม กราบขอขมาลาโทษ นะครับขอขมาลาโทษ ต่อวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก กราบขอขมากรรมกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ ขอโทษต่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิษณุโลก ขอโทษพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ นะครับที่คุณ นะครับหรือใครก็ไม่รู้หลายๆคนบังอาจ นะฮะผมใช้คำว่าบังอาจนะครับภาษากฎหมาย นะครับบังอาจ ที่ไปแตะต้องศูนย์รวมจิตใจของคนไทย นะฮะผมบอกแล้ว ผมไม่ได้มาสู้ คดีความให้กับนายชัยพลหรือลุงพลแต่เพียงอย่างเดียว ผมต่อสู้ให้กับพระศาสนา ผมต่อสู้ด้วยเอาความจริงเอาพยานหลักฐานเข้าหักล้าง ผมจะไม่ใช้ความโมโหโกธา ความเกลียดชังนำหน้าเหมือนกับใครบางคน นะครับผมจะเอาความจริงของผมเนี่ยนะครับเข้าหักล้าง นะครับอีกประมาณไม่เกินสัก2 วัน หรือ3 วันเป็นอย่างช้า นะครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยจะได้รับ รู้ ถึงความจริง นะฮะ ถ้าหาก คนคนนั้น รู้สำนึกผิด อยากจะแก้ไขสิ่งที่บกพร่อง ผมมักจะใช้คำนี้นะครับคนเราถ้าผิดพลาดเนี่ยมันผิดพลาดกันได้ แต่หากจะแก้ไขสิ่งที่บกพร่องก็กรุณาติดต่อมายังผม ไปเจอกันที่สภ.กกตูม นะครับไปเล่าความจริงให้กับทางพนักงานสอบสวนได้ฟัง ลงบันทึกประจำวัน ว่าใครใช้คุณมา ใครจ้างคุณมาใครวานคุณมา นี่ผมไม่ได้พูดถึงใครนะฮะ ผมไม่ได้พูดถึงใครเลยครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะ หลายๆท่านอย่าไปตีความมานะครับ ถ้าอยากจะเปิดเผยความจริงก็ติดต่อมาครับผมจะ จัดการให้ อาจจะขอกันคุณเป็นพยานก็ได้ นะครับ นะครับวันแรกมานี่สุขุมเลยครับ สีหน้ามานี่นางพญาเลยครับสวย แต่พอมาวันที่สองนี่พูดหูดับตับไหมเลย เหมือนกลัวเขาจะไม่เข้าใจพยายามพูดหูดับตับไหมเลยแล้วก็ปากเก่ง อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ ท่านอย่าไปตีความนะไม่เอานะ อันนี้เดี๋ยวหาว่าทนายสม